ไลฟ์ไปเลยครับ ไม่ต้องรอ อันนี้เราไม่ได้ไลฟ์เพื่อ ที่จะขายมันไม่มีของ ไลฟ์เพื่อที่จะบันทึก
สวัสดีค่ะ ป้ายแรก วันนี้เราเปิดงานคาโก้หลากหลายป้ายเลยนะคะ ป้ายแรกป้ายเครื่องบิน Aero ป้ายเครื่องบินนะคะ งานนี้ลูกค้าเปิดรีดนะคะพี่ แล้วเราก็เลยเก็บกระสอบวางไว้ก่อนกระสอบแรก กระสอบแรกนะคะ เป็นป้ายเครื่องบินนะคะ เราเก็บกระสอบไว้ก่อนเพราะว่าเตรียมรีด และเดี๋ยวอีกหลายป้ายก็ตามมานะคะ วันนี้ โอ้ยดิกกี้ กระสอบแรก เปิดเจอปุ๊บ ดิกกี้เลยเหรอพี่หมี โอ้โห งานแจ่มๆ ใครที่รอคาโก้ขายยาวแบบอยากดูรีวิวนะคะ พี่วันนี้เรามาเปิดให้ดูหลากหลายป้ายเลย ใครสนใจงานคาโก้นะคะ พี่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีป้ายเสื้อเหลือว่างอยู่อีกหนึ่งกระสอบ เดี๋ยวอีกหลายป้ายก็ตามมานะคะวันนี้ สีจำนวนก็คล้ากันในกระสอบนะคะ ไซส์ก็คละกันนะจ๊ะ เขาเรียกผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าต้นผ้าตาหลังใช่ไหมนี่511ไหม เห็นลายอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่อ๋อนี่ไง511โอ้ ไซส์ก็คละกันนะคะพี่ไซส์ L 3233ไอ้นั้นอะไรนะเมื่อกี้ อะไรนะ มันเนี้ย อันนี้511อีกแล้วค่ะพี่หมี อันนี้ป้ายเครื่องบินนะคะเรามาเปิดให้ดูว่างานแต่ละป้ายออกประมาณไหนบ้าง
โอเดวี่
โอเนวี่นะคะโอเนวี่ สีนี้เอามันกระดานก็ได้
แรงเลอร์
แรงเลอร์นะคะ
พูดเลยพูดเลย ยาวๆไปเลย โอเดวี่จ้ะ
นี่อะไรนะ
จำไม่ได้ละ
ถูสเปก
ดูสเปคค่ะ
คืองานผ้าเขาสะอาดมากนะคะพี่ งานรอบหน้าเนี่ยคือใครสนใจงานป้ายนี้ก็แคปป้ายเอาไว้เผื่อรอบหน้าของเข้ามานะคะพี่จะได้ไม่พลาดกัน ยูเนียนเปย์
รีไวรีแรงเลอร์มายัง
รีวายรีแรงเลอร์ ขาสั้นขายาวจ้ะ รีวายรี ขาสั้นขายาวจ้ะ พี่ทักเข้าไปในแชทได้เลยนะคะพี่สนใจรายการไหนนะคะ อันนี้ตูดใบโพพี่หมี อ้าวถูดสิบเอ็ดเหมือนกัน ตูดใบโพนะคะเนี่ย ด้านหลัง กระสอบแรกที่เราเปิดวันนี้ก็คือป้ายเครื่องบินนะคะเราเตรียมรีดก็เลยต้องแกะกระสอบวางไว้ ผ้าจะได้ไม่ยับเกินและรีดมันจะได้รีดง่ายนะคะ ลูกค้าสนใจให้รีดนะคะก็แจ้งได้
ไม่ได้เอาตัวนี่
อันนี้โคลัมเบีย
โอ้ยคนนั้นจะตายออกไปเยอะนะโอออกเลย
งานเขาไซส์สวยมากเลยพี่หมี ไซส์มาตรฐานไซส์ปกติ แล้วก็ผ้าสะอาดด้วย เบาไม่บางตุ่นไม่ย่น เอาป้ายไก่ต่อเลยไหมเดี๋ยว
แล้วแต่ออยเลย
คันจมูกแล้วฝุ่นเข้าหมูก เดี๋ยวอะไร
511นะ
511นะคะ
แรงเลอร์ค่ะ
แรงเลอร์
ความจริงเราต้องมาอยู่ตรงนี้นะแล้วพี่ไปติดกระดุม
อะไร
ออยจะได้บอกเมื่อกี้ห่อไปด้วย
ดูไม่เห็นทุกยี่ห้อเลยอันนี้โคลัมเบียค่ะ ด็อกเกอร์ค่ะ เดี๋ยวส่งให้ อ๋อเนวี่
โอเดวี่นะคะ
มันไซส์มันผู้หญิงก็ใส่ได้นะไซส์เล็กๆแบบนี้ค่ะพี่หมี
ใช่ มันคล้ายไฟ
อันนี้เป็นงานขาจ้ำด้วยตัวนี้ ปลายขาจ้ำ
สุดใบโพ
ตูดใบโพด้วยนะคะตัวที่พี่หมีถืออยู่
สุดใบโพ
เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะคะว่างานแต่ละป้ายออกแตกต่างกันไหมหรือว่างานเหมือนกันยังไง ลูกค้าจะได้ตัดสินใจนะคะว่ารอบหน้าป้ายนี้เข้ามาเราจะเอาป้ายนี้ป้ายนี้สวยอย่างนั้นอย่างนี้ลูกค้าจะมีทางเลือกในการตัดสินใจซื้อนะคะ511ค่ะ
511 อาจจะไวไปนิดนึงนะลูกค้า เพราะว่าพอดีทางร้านเร่งรีดอยู่ค่ะเร่งรีดอยู่นะ
ใช่ ไวนิดนึงขอไปไวมาไว
เพราะว่าเจ้าของร้านกดดันอยู่ ว่า
วันนี้เราเปิดหลายหลายป้าย
ขอไวหน่อย ขอไวหน่อย เพราะว่าจะได้รีดไวๆนะวันนี้
โอ้ยสวยตัวนี้ ส่งช่างเอ้ยส่งช่างงานคาโก้นี่คือมาปุ๊บไปปุ๊บไปไวมาไวไปไวใครที่ไม่ทันรอบนี้ก็รอรอบหน้านะพี่นะพี่ทักแชท ขอเข้ากลุ่มไลน์ร้านไว้เลยก็ได้เพราะเข้ามารอบหน้าเนี่ย จะได้ไม่พลาดของกัน หรือลูกค้าสนใจรายการไหนนะคะทักแชทถามแอดมินได้นะคะ แรงเลอร์ค่ะตัวนี้ อันนี้แรงเลอร์ค่ะ
เอาต้องกระสอบใหม่ใช่ไหม
ใช่
เอาต้องมายืนตรงนี้เดี๋ยวพี่ติดกระดุมให้ ลูกค้าจะได้ได้ยินเวลาบอกแบบ
เอาไฟกัน ใช่ใช่ใช่เอาป้ายไก่นั้นมา ราคารอบนี้ เดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนนะพี่ราคาแต่ละรอบเข้ามาไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวแจ้งราคารอบนี้ให้ก่อน ราคารอบนี้ เดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนนะพี่ราคาแต่ละรอบเข้ามาไม่แน่นอนนะคะเดี๋ยวแจ้งราคารอบนี้ให้ก่อน
รีวายนะ
ราคาหนูพิมพ์ให้แล้วนะคะเป็นราคารอบนี้นะคะพี่นะ ราคาหนูพิมพ์ให้แล้วนะคะเป็น เดี๋ยวป้ายต่อไปเราเปิดเป็นป้ายไก่นะคะ คาโก้ขายาวป้ายไก่ค่ะ อันนี้ป้ายเครื่องบินนะคะพี่ใครสนใจป้ายนี้ลูกค้าก็แคปหน้าจอเอาไว้ได้เผื่อรอบหน้าของเข้าลูกค้าจะได้ไม่พลาดกัน ลูกค้าจะได้มีทางเลือกในการเลือกนะคะ อันนี้ป้ายกระสอบแรกนะคะคือป้ายเครื่องบิน ลูกค้าแคปหน้าจอแคปป้ายไว้ได้เลยนะคะแล้วไว้ทักแชทถามแอดมินของเข้ามารอบหน้าพี่จะได้ไม่พลาดกระสอบป้ายนี้นะคะ